ทำไมถึงไม่ตั้งร้านนะเป็นเพราะอะไร
ผมว่า
หรืออย่างนี้มันยังไง
ไม่มีทุนครับ
สาเหตุสาเหตุก็ไม่มีทุน
ครับ
อ๋อ
ก็เกาะแกะอย่างนี้
แล้วเป็นไงแล้วรายได้พอได้ไหม
มันพอได้คนเดียว
อ๋อ
เพราะเรื่องพวกนี้มันไม่แน่นอน
เหรอ แล้วที่ต้องเช่าเขาไหมเนี่ย
ไม่ยาก
ไม่ต้องเช่าเหรอ
ครับอาศัยเขาเขารู้จักกันมา
อ๋อ
เขาก็ให้โอกาส ทำเลย
แต่ว่าบ้านช่างก็อยู่แถวนี้ใช่ไหม
ครับ
อืม นี่กี่ปีแล้วเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เป็นสิบปี
เป็นสิบปีนะเปิดตรงเนี้ยเนาะ
ครับ
โอ้ ผมไม่คิดจะขยับขยายแล้วมั้งแบบนี้ นะป่านนี้แล้ว
ครับ แล้วบ้านมาอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะไปไหน
เออบ้านก็อยู่แถวนี้อยู่แล้วด้วยเนาะ แล้วมันก็สะดวกสบายดีเหมือนกันนะเนาะลมโชยใช่ไหม
พอได้ครับ
เออแล้วได้ตั้งชื่อร้านมั้งไหมเนี่ย
ไม่ได้ตั้งเลย
ไม่ได้ตั้งเลยเนาะ เออ มันอยู่ติดกับอะไรนะอันนี้เขาเรียกอะไรโบราณสถานเนี่ย
บ้านป้อม
บ้านป้อมแหละ
ชุมชนบ้านป้อม
ชุมชนบ้านป้อมบนเนินท่าโพเนาะ
ครับ
อืม แล้วนอกจากตัดผมแล้วก็ยังอะไรนะขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ แล้วผมก็ไม่ได้กะว่าจะขาย
อืม เพราะอะไรอ่ะถึงจะต้องขาย
ก็ต้อง แม่บ้านเขาเสียชีวิตไปก็ต้องขายต่อไป
อ๋อ
ดูแลลูกหลานต่อไป
อืม
กลายเป็นเหนื่อยเข้ามาอีกขั้น
อืม แต่ก็ได้เงินใช้ไปเนาะก็ยังดีมันเป็นรายได้เออ
มันก็มีเงินหมุนเวียนไง ได้กินมั่ง
ก็มีรายได้เสริม
ได้กินไปด้วย
เอออยู่กี่คนครับตอนนี้
สามคน หลานสี่
โอ้โหหลานสี่ หลานสี่แล้วสามคนนี่คือคือใคร
สามคนก็คือลูกชาย
ลูกสาว
ลูกสะใภ้
อ๋อ ลูกสาวลูกชายลูกสะใภ้อะเนาะ
ครับ
โหแล้วก็มีหลานอีกสี่เนาะ
ลูกผมเกหมด
ฮะ
เกเรลูกผม
เหรอโอ้
ติดยงติดยา
โอ้
เข้าคุกเข้า
แล้วบำบัดยังหรือไงหรือไปบำบัดไหมหรือไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป เข้าเรือนจำทีก็หยุดไปทีอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้
พอได้ห่าง
ไอ้เดี๋ยวนี้เขามีโครงการอันนี้นะบำบัดอะของ